วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งเข้ามาว่า ความฝันถือเป็นนิมิตลางบอกเหตุของเราเองได้ไหมครับ เป็นอย่างนี้นะคุณโยม ความฝันเนี่ยท่านแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือหนึ่ง เป็นเรื่องของจิตนิวรณ์ คือเราคิดถึงเรื่องอะไรมากๆเข้าเนี่ย ถึงเวลาพอนอนปั๊บ เรื่องนี้มันยังค้างใจอยู่ ก็เลยเก็บเอาไปฝัน อันนี้เกิดจากความคิดของเราเอง ไม่ใช่เหตุอะไรจริงจัง ประเภทที่สองคือเทพสังหรณ์ อันนี้เนี่ยเทวดามาดลใจเข้าฝัน บอกเหตุล่วงหน้า อันนี้มีโอกาสเป็นจริงสูง ถ้าไม่มีอย่างอื่นเข้ามาคั่นไว้ก่อนนะ ประการที่สามคือบุพพนิมิต อันนี้จะเกิดกับผู้ที่มีบุญญาบารมีเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น พระนางสิริมหามายาตอนที่จะประสูติจะตั้งพระครรภ์ของพระบรมโพธิสัตว์เนี่ย ก็จะฝันว่ามีช้างเผือกมาเดินเวียนประทักษิณรอบปราสาทที่พักอยู่สามรอบ แล้วก็เดินเข้าไปในพระครรภ์ อันนี้ถือเป็นบุพพนิมิต ก็หนักแน่นยิ่งกว่าเทพสังหรณ์อีกเนี่ย ประการที่สี่คือธาตุพิการ ได้แก่ว่าไปทานอาหารไม่ถูกหลักเข้าเนี่ย ท้องเสียโคกข้าโคกข้ากลางคืนเลยนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นแล้วเลยฝันนั่นฝันนี่เปะปะเนี่ย อันนี้ก็เอาเป็นสาระอะไรไม่ได้ งั้นเราก็ต้องดูว่าความฝันเราเองจัดอยู่ในประเภทใด เจริญพร